สวัสดีค่ะ ก็ครั้งนี้ครั้งที่สามที่อัดคลิปเราเนาะ คือ ไม่ได้เจอหมอฟันมาเกือบสามเดือนนะคะ สามเดือนช่วงติดโควิดที่ระบาดล่าสุดเนี่ย เมษา พฤษภา แล้วก็มิถุนาเพิ่งได้มาเจอหมอ ก็คือเจอหมอครั้งล่าสุดเดือนมีนา มีนา แล้วก็นัดเมษา เมษายกเลิก ที่ว่าเริ่มระบาด ก็จัดฟันมาตอนนี้เข้าเดือนที่ สิบเอ็ด จะครบปีแล้ว ก็ติดเครื่องมือจัดฟันเดือนสิงหา ต้นสิงหา อันนี้คือไม่เจอหมอสองรอบ จริงๆแล้วมัน มันไม่ถึงปีอะ ฟันเข้าดีมาก หมอบอกว่าเรียบร้อยสวยงามมาก เหลืออีกนิดเดียวคือ นี่ ฟันล่างที่ ที่มันตอนแรกมันผุบเข้าไปอะ แล้วก็คือติดเครื่องมือดึงออกมาแล้ว มันยังมีแบบ ไม่ตรงอะ เกเกอยู่นิดนึง หมอกำลังปรับให้อยู่ แต่คือนอกนั้นดีแล้ว ไม่ได้ใส่ยางแล้ว ไม่ต้องดึงฟันขึ้นมาข้างบนแล้ว เพราะว่าฟันเข้าเรียบร้อยแล้ว การกัดฟัน อืม ฟันสบกันก็โอเคแล้ว เคี้ยวอาหารได้ดีมากค่ะ ตอนแรกก่อนจัดฟันคือฟันมันไม่สบกัน เคี้ยวลำบาก เคี้ยวไม่ละเอียด ตอนนี้ดีขึ้นเยอะ คือคนที่เกิดอุบัติเหตุกรามหัก อันนี้ขนาดหักแค่ข้างเดียวนะ หักข้างเดียวอ่ะ เวลาแบบจัดฟันอ่ะ คือเราไม่ได้ผ่าตัดอีกรอบนึงไง เพราะว่าคนที่เกิดอุบัติเหตุมามันจะเคยมัดฟันมาก่อน แล้วถ้าเราอยากได้ความเป๊ะอ่ะ มันจะต้องผ่ากลับไปใหม่ แล้วมันจะวนลูปเดิม มันจะต้องมาลุ้นว่ากระดูกมันจะเชื่อมต่อดีไหม มันจะยังไง มันก็หลายอย่าง ก็คนไข้ก็ต้องเลือกเอา แต่ส่วนใหญ่อาจารย์หมอที่ ที่ตามคณะทันตแพทย์ เขาจะแนะนำว่าเขาก็ไม่อยากให้เราผ่าอีกอะ คือ คือเราก็ไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้ มันก็โอเค ตอนนี้ ตอนนี้ก็โอเค ตอนแรกก็คือที่กังวลที่คุณหมอหลายคนทัก ทั้งหมอศัลยกรรมพลาสติก ทั้ง ทั้งหมอตอนจัดฟันตอนแรกที่เขาตรวจโครงหน้าตรวจอะไร เขาก็จะบอกว่าคางเราอะมันผุบเข้าไปคาง ตอนแรกเราจะมีคางอยู่นิดนึง เพราะว่าเราเคยจัดฟันมาก่อนใช่ไหม มันก็จะทำให้เรามีคางนิดนึง ก็คือมากกว่าตอนนี้อยู่ดี เพราะว่าพอเรากรามหักไปแล้วพอมันเชื่อมต่ออะ มันเหมือนว่ากระดูกอะมันหดเข้าไป ก็ ก็พอจัดฟันรอบนี้ก็ ก็ไม่เป็นไร รับได้หมอบอกว่าถ้าเกิดเราอยากได้คางอ่ะ เราค่อยไปทำศัลยกรรมทีหลังก็ได้ อาจารย์หมอที่คณะทันตแพทย์ เขาบอกว่าเราค่อยไปผ่าตัดเลื่อนคางออกมานิดนึงก็ได้ คือไม่ต้องถึงกับผ่ากระดูกขากรรไกรเพื่อให้มันสมดุลกันเพื่อให้มันเป๊ะอะไรเงี้ย เขาบอกว่าถ้าเราต้องการแค่คางอ่ะ มันไม่ต้องทำขนาดนั้น มันไม่ต้องผ่ายิ่งใหญ่อ่ะ ถ้าเราต้องการแค่คางก็ผ่าแค่คาง เออ เพราะว่าอาการชาที่ตรงเนี้ย ชาที่ปลายคางเราอ่ะ ยังมีอยู่ นี่ผ่านมาสองปีแล้ว และคิดว่ามันคงมีอยู่ตลอดไป <laughs> ชาที่ปลายคางยังอยู่ ก็แต่โดยรวมมันเหมือนไม่เป็นอะไรเลย โดยรวมเหมือนไม่ได้เกิดอุบัติเหตุมาเนียนมาก ก็ถ้าใครที่ ที่เคยที่กำลังประสบอุบัติเหตุ หรือว่ากำลังรักษาตัวอยู่เรื่องกรามหัก แล้วกำลังมัดฟันอยู่ก็อันดับแรกเลยคือ เนี่ยแหละฝึกอ้าปาก แล้วพวกถ้ากังวลเรื่องฟันมันไม่เรียง ฟันมันไม่สบกันเคี้ยวอาหารลำบาก อันนั้นน่ะเดี๋ยวเราค่อยไปปรึกษาหมอฟันคณะทันตแพทย์ให้ให้อาจารย์เขาแนะนำอีกทีนึง เพราะว่าบางทีเราไปตามคลินิกอะคลินิกเขาไม่กล้าทำให้นะ มัน มันมีผลกระทบอะคือการจัดฟันถ้าเกิดอุบัติเหตุมา มันไม่เหมือนเคสจัดฟันทั่วไปที่แบบจัดง่ายๆ จัดเสริมสวยหรืออะไรเงี้ย แต่อันนี้มันเกี่ยวกับโครงหน้า มันเกี่ยวกับกระดูกที่มันเคยหักมาก่อนไง มันอาจจะมีผลกระทบข้างในก็ได้อะ ต้อง ต้องให้อาจารย์เขาช่วยวิเคราะห์ดูอีกทีหนึ่งนะคะ นี่เราก็ ก็ใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยว ถ้ายังไงครั้งหน้าจะมาเล่าเรื่องอุบัติเหตุที่ทำให้ ที่ทำให้เกิดกรามหัก <laughs> คือมันไม่มีใครเกิดแบบเราหรอก เรา เราจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันว่าเราทำอะไรมา เราโดนอะไรบ้างเป็นยังไง แล้วทุกวันนี้เราใช้ชีวิตยังไง ก็ คือมี มีน้องอ่ะ ที่เขาดูคลิปเราอ่ะ คือหลายๆคนที่ ที่ดูคลิปเราแล้ว แล้ว เราได้กำลังใจหรือว่า หรือว่าแบบ คือมีกำลังใจอะว่าตัวเองแบบเจ็บอยู่แล้วอนาคตตัวเองจะเป็นได้แบบเนี้ย คือหายได้แบบเราเคี้ยวอาหารได้จัดฟันได้อย่างเงี้ย ก็คืออยากให้มีกำลังใจแหละ เพราะว่าตอนเราอะ ตอนเราตอนนั้นอะก็เป็นเหมือนที่ทุกคนเป็นตอนเนี้ย หน้าบวมเละ ฟันเกเละเทะ ฟันเหยิน ฟันแบบ ฟันไม่เรียงเลย เพราะว่าเครื่องมือการช่วยชีวิตทุกอย่างมันทำให้ ทำให้แบบหน้าเรามันไม่ใช่แบบเนี้ย มันไม่เหมือนเดิม <laughs> มันแย่มาก แต่ตอนนั้นเราเราก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าชีวิตเราก็ต้องมาก่อน เราก็ต้องรักษาตัวเองก่อน มันจะต้องค่อยๆรักษา มันจะต้องใช้เวลา ในการเยียวยาจิตใจเราด้วย แล้วก็ร่างกายเราด้วย ร่างกายมันมันเก่งนะ มันค่อยๆดีขึ้นได้ ใจเราก็ต้องพัฒนาด้วยแหละ เออ ถ้าใจเราคิดว่า เออ เราอยากหายอ่ะ เราอยากพัฒนา มันก็จะช่วยกระตุ้น ช่วยฝึกกล้ามเนื้อเรา ช่วยฝึก การอ้าปาก ก็เราอยากกินอาหารได้อ่ะ จะให้ทำยังไง ถ้าแบบ ถ้าเราท้อแท้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราแบบ โอ๊ย อ้าปากไม่ได้เลย กินได้แค่นี้ เราก็จะกินอยู่แค่นี้ ซึ่ง ซึ่งมันไม่สามารถทำได้ อนาคตมันมีของอร่อยตั้งเยอะแยะ เราก็ต้องแบบ ฝึกอ้าปากอะ คือเราทำได้ คนอื่นก็ต้องทำได้เหมือนกันน่ะ มันไม่ใช่แบบคนนี้ทำได้ แล้วอีกคนนึงจะทำไม่ได้ คือถ้าเรามีความพยายามอะ เรา เราก็ทำได้แหละ ก็อาจจะอาศัยปรึกษาคุณหมอบ่อยๆ หรือว่า ให้คุณหมอช่วยแนะนำ ใดๆก็แล้วแต่ ซึ่งตอนเราอะ เรากลัวว่าเราขยันไม่พอ เราก็เลยให้คุณหมอช่วยในการ direct mouth ยืดอ้าปาก มันก็ช่วยย่นระยะเวลาหรือว่าทำให้ เราอ้าปาก กว้างได้มากขึ้น ได้เร็วมากขึ้น เพราะว่าถ้าเราอ้าปากไม่ได้เราจะไปจัดฟันต่อได้ยังไง <laughs> คือหมอจัดฟันก็ต้องแบบใส่เครื่องมือวางแผน บางคนอาจมีปักหมุดแบบเรา บางคนอาจจะยิ่งกว่าปักหมุด ก็คือ เป็นเคสๆมันไม่เหมือนกัน ก็ อันนี้คือข้างเดียว ถ้าใคร ถ้าใครเคยกรามหักสองข้าง ขากรรไกรหักสองข้างยังไง แบ่งมาแชร์ประสบการณ์ให้ คนที่เขาดูคลิป ได้รู้บ้างก็ได้นะคะ เพราะว่า มีน้องบางคน เขาหักสองข้าง ทุกวันนี้คือนี่ก็ปรึกษาอะไรน้องมากไม่ได้ เพราะว่าเราข้างเดียวไง ข้างเดียวเรายังรู้สึกลำบากเลย แล้วน้องสองข้างอ่ะ เราแบบ เออ เราก็ได้แต่เป็นกำลังใจให้น้อง <laughs> เรา ข้างเดียวเรายังทรมานเลย น้องสองข้างเราก็ไม่รู้จะยังไงเหมือนกัน ไม่รู้ว่าน้องจะต้องผ่าตัดอีกกี่รอบไง ก็อยากให้น้องหายไวๆ มันก็ต้องใช้เวลา ต้องใช้ความอดทน ก็ค่อยๆรักษาตัวไป ถ้าใครมีปัญหาอะไรลองสอบถามเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวไว้ จัดฟันเสร็จแล้วจะแจ้งอีกทีนึง ตอนนี้ก็ หมอบอกว่าใกล้เสร็จแล้วจริงๆ ก็คือเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อย นิดเดียวแต่ส่วนใหญ่ เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องใส่ยางใดๆ โอเค ขอบคุณค่ะ